ป้าไม่เคยข้อ ลูกกันเยอะ
แต่ซึ่งลูกชายไม่ได้มาด้วยนายบองล่า
ไม่ได้มากับพอดีโยเรือน
โอ้จ้านไปเยี่ยมที่เรือนวันก่อนนิดไม่พบ
ไม่ใช่โยเรือนเอง
มันเรือนค่อย
เรือนจำกับ
ไปไล่วันแล้ว
ไปโยไล่ปีแล้ว ไม่คิดกลับบ้านพุทธ ไปกันไล่คนเด็กอาจใหญ่น้อยไล่กันรถกันแล้ว ตกเมาน้ำตมไป ไปติดปลอมลูกกู ไอ้บุญนู้อยู่ได้คนเดือนสองเดือนเขาหยิกออกชาติลูกกูเจ้าหน้าที่รักเขาอนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต ปุ่มใจจังเลยเว้ยโยจนร่างรัก ไม่ดีว่าบ้านไม่ปักเจ้าก้าวไม่ต้องซื้อจ้าบือเหมือนเปือน อย่ามาบู มึงไงโบลูกติดร่างมาโมเปือน ถ้าลูกได้ดีพอได้โบ บางคนลูกก็ไปอยู่กรุงเทพโบได้ลูกก็อยู่บางแก่อยู่บางรักอยู่บางเก้นก็กูก็อยู่บางกว้าง แม่ปักหมาเบอร์กูกวนหัวจัก ลูกติดร่างนี่มึงยืนย่อเออเดี๋ยวไม่จำติดกันไอ้ไอ้กูบอกให้รู้จะไม่เปรตพ่อไม่ใจติด เออมึงอย่าลืมถ้าไม่จัวก็ไม่กังร่างแล้วไงช่วยเราคุยกันหัว คนติดร่างไม่ใจติดว่าปลอดจัวจะเบิกไปติดปลอไม่ได้กันลุย โบไม้ตั้งไปติดอยู่กลักกลักไม่ใจจัวได้กันยังโบจัวจะเดินอยู่กันลุยไม่ติดกันยัง ปักตูร่างอันเหลือยกับเหลือยเล็กก็ไม่ออกออกกิมมาตัดก็ตัดไม่ออกแต่ใบพันเหลือยพลูดเดียวออก รู้จักกันอันโบเตียวไอ้เพิ่งลุดร่างมาเป็นแล้วนั้น <laughs> แหละแหละเปรต มึงอันใดติดต่อหลายกูว่าไม่กี่วันแล้ว บาดหลวกไป
เออแนวคิดแต่ละคนไม่เหมือนจ้านก็พอได้รับควัง
นั่นแหละจนกิดแหละแล้วติดร่างนี่มันดีเพื่อเพราะไม่ดีเพื่อไม่ดีก็ก้าวประโยชน์กันเจอ กูตามเลย การที่ติดร่างนี่มันมาดีไม่กูตื้อว่าถ้าลูกเป็นนายพอนายย่อโมเป็นนายก็อย่าเอิดกันไม่เคยเบลอมันจะจับเคยไหม เออ คนเราต้องทำความดีสร้างคุณงามความดีอยู่ในศาสนา ข้าววัดข้าวว่าหรือไม่กบวช ชีวิตประชาชนในเมืองเรานี่ถ้าว่าดีกันเป็นเลยนายสร้างไว้จับเคยกันไหมจุน เออกูตามแลกันเด็กไม่เต้นกันมั่งหม้อรักษาเคย เออไม่ตายกันจ้ากับปลากันได้อด ไม่ปักอืดวัดปลากริมก็อด นี่เออ กันดีกันจ้าตื้อแต่เตี้ยนกันแม็ดบวชกันแม็ดแต่กันยืนบาทกันจนกันตุกเจ้าแล้วก็เคยใช้บาทแล้วบวชกันแม็ดแล้ว โอ้ยตามึงแหละตี้ คนดีที่ปลาตีเตลียวเนี่ยก็ไอ้ปูนนั่นกุยเจียงหัวอยู่ เก่งหนักหน้าเลยไปน้อยป่าปลาตลอด อ๋อนี่ยังอาวุธกู ป่าปลากูแค้นได้เว้นมึงไปน้อยเว้นแคว้นปลาเป็นพวงพวงแคว้นไปตำเลิกปลา ไว้กลุ่มกล้องกูแหละ ไอ้กิมกล้องเว้นผมมึงจะได้ตายหัวปลัดน้ำปลาในต้วงอะไรจุ่ม แคว้นไอ้พวงนี้ไอ้ตืบ ปลัดปลอมเนี่ยเมาเจ้าคนปอกูปอกูไม่แคว้นเรื่อยลอย พอไอ้ปูนเอาแคว้นปลากูปลัดน้ำใต้ก็ไปก้องกับก้อนไม้ใต้ห้องปน แหลมแรงปลิด เดี๋ยวป้าปลาไปมึงป้าไปดีไอ้เลยแคว้นปลาพอได้กันปีแคว้นปลาพอได้ช่วยเลือกลุ่มกล้อง ไอ้นี่มึงป้าปลาไปมันดีเพื่อ ไม่รู้กูว่าปอปอปลาอ่อนพอได้เจียงกินกู มึงป้าปลาไปทำไมเนอะ ไว้แควกเนื้อเปล่าได้ กูตามเลย เล่งปลิดปลิดคนก็นับตื้อปลากันไปไอ้โบ มีปลาดีมึงมีปลามึงไปเที่ยวควันคนตาย เวลามึงควันเขาตายมึงก็ต้องขึ้นศาล กูก็ยอมขึ้นศาลดีว่าขึ้นเบน อ่าเหลือดไปดิ คนเราขึ้นศาลมีไล่ล้านไม่ใจติด แต่ว่าขึ้นเบนตามใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันลุ่นวานและติดตึงรังก้อยรู้แหละ ไอ้ห่าเหลือดไปดิ
ตอนนี้นายบองล่านี่ไปในป่าปลาตลอด
ป้าปลาตลอดครับก้อยแรกไม่รู้ความกูควันหัว ลิโทกูลานหัวโปก กูจวกม่อม แต่มาในอาใจไม่ใจโตตื้อปลาแบบนี้
จอย
ตานโดนเลย ตานก็ไม่จับโบตื้อปลาก็จับโบตื้อปืนโด ไงปลาก็ไม่จับมันแต่เด้ดำมันเด้ไม้ป่ายุง มันแหลนตึงตรงลุงแล้วก็ยังตามไปครูกูบอยโรจ้ะ ได้ตายเอิงเลย อย่าแล่งแล่งกับคนบากว่างมึงแล่งกว่างกับวานดีว่า ปูดจ้าบาบาตั้งปีละลมนี่กำปัดเลย อืม ทีนี้คนเราม่อมพอคิดแน่กับจ้างความดีเราตื้อปลาดีว่าตื้อปลา
นายพูนนี่ตื้อปลาไปในแคว้นปลาตลอด
แคว้นปลาปลอดภัย ผมป่าปลาตลอด ผมควันคอปลาจะเล่นตั้งอยู่ไล่คนแล้ว ไอ้โบแกร่งงั้นกูแหละแกร่งหนักหน้านะ
ที่นี่ลูกของนายพูนนี่ถือว่าสำเร็จ
จำเร็จกับเด็กทำให้ดื้อกันเต่ากับว่าจำเร็จเต่าอันนี้ มาถึงลูกผมลูกเจ้าไม่เคยตามพัว ลูกเจ้าผมไม่มัวมันลูกคนอื่นลูกเพื่อนก็ตามพัวไม่ลูกเราไม่เคยตามแต่งงานตั้งปีไม่เหมือนลูกไก่บางคนได้ตามพัวปี มึงมึงได้ไงจัดแต่ว่าลูกกู เนี่ยกูรีรู้ทำน้ำจิ้มจะเจอเดือน มึงงั้นมาแรกไอ้ตึ้งกูจะไอ้ปอกูเจียงตึ้งดิ ว่าลูกไอ้บองล่ามันตามพวกมึงแรกเลย แล้วว่าลูกมึงตามพวกจริงอ่ะ ไอ้ลูกกูตามพวกแหลมนักหัวเคย ลูกกูตามพวกก็สั้นเคยไปอุ้งวันหนึ่งกิโลแล้วกูตามเลย กูตามเลยจอปนักหน้าเหลืองเปือนขึ้นขึ้น